วิธีการเดินยังกลมท่านทำอย่างไรทางเดินยังกลมโดยมากประมาณสัก199เก้เป็นอย่างน้อยแต่ยาวที่สุดก็ประมาณ39มนสะิบต่นี้เมื่อเราจะเดินจงกลมเราตรวจตราด,ดูทางจงกลมของเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็มายืนอยู่สุดทางจงกลมข้างใดข้างหนึ่งนะเราก็ยืนประนมมือ ขึ้นในระหว่างอ,อกไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พุทโธธรรมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็แผ่เมตตาข้าไปเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นขอขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าไปเจ้าต้องการอย่างที่ข้าไปเจ้าปราถนาทุกๆดวงวิญญาณจากนั้นก็เอามือประสานที่ท้องมือขวาทับมือซ้ายก้าวเดินพุทโธพุทโธขาขวาพุทขาซ้ายโธ แต่ไม่ต้องเดินช้านะเดินตามปกติที่เราเดินนี่แหละวิธีการเดินยังกลมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่นวิธีการเดินยองกลมท่านทําอย่างไรนะทางเดินยองกลมโดยมากประมาณสัก1 9บเก้าเเป็นอย่างน้อยแต่ยาวที่สุดก็ประมาณ39มนสะิบเก้าแต่ีนเมื่อเราจะเดินจงกรมเราตรวจตราดูทางจงกรมของเราเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มายืนอยู่สุดทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่งเราก็ยืนประนมมือขึ้นในระหว่างอกไหว้ครูซะก่อนคือไหวพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหวพุทโธธรรมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปราถนาทุกๆดวงวิญญาณจากนั้นก็เอามือประสานที่ท้องมือขวาทับมือซ้าย ก้าวเดินพุทธโธพุโทโธขาขวาพุทธขาซ้ายโธแต่ไม่ต้องเดินช้านะเดินตามปกติที่เราเดินเนหละวิธีการเดินยางกลมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่นวิธีการเดินยางกลมท่านทําอย่างไรนะทางเดินยางกลมโดยมากประมาณสัก1 9บเก้าเเป็นอย่างน้อยแต่ยาวที่สุดก็ประมาณ3 9กนะ้าแต่ใน,นเมื่อเราจะเดินจงกรมเราตรวจตราดูทางจงกรมของเราเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มายือนอยู่สุดทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่งเราก็ยืนประนมมือขึ้นในระหว่างอกไหว้ครูสะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหวพุทโธธรทรมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพระเจ้าปรารถนาทุกๆดวงวิญญาณจากนั้นก็เอามือประสานที่ท้องมือขวาทับมือซ้าย ก้าวเดินพุโทโธพุโทโธขาขวาพุทขาซ้ายโธแต่ไม่ต้องเดินช้านะเดินตามปกติที่เราเดินนี่แหละวิธีการเดินยยงกลมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่นวิธีการเดินยยงกลมท่านทําอย่างไรนะทางเดินยงกลมโดยมากประมาณสัก1 9บเก้าเก้าเป็นอย่างน้อยแต่ยาวที่สุดก็ประมาณ39มนสะิบก้าแต่ี้เมื่อเราจะเดินจงกรมเราตรวจตราดูทางจงกรมของเราเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มายืนอยู่สุดทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่งเราก็ยืนประนมมือขึ้นในระหว่างอ,อกไหว้ครูสะกอดคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์ไหวพุทโธธรรมโมสังโฆสามจบจากนั้นก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกๆดวงวิญญาณจากนั้นก็เอามือประสานที่ท้องมือขวาทับมือซ้าย ก้าวเดินพุทโธพุทโธขาขวาพุทธขาซ้ายโธแต่ไม่ต้องเดินช้านะเดินตามปกติที่เราเดินในหละวิธีการเดินอย่างก,กลมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น